เทสสัญญาณเสียงนะครับ แล้วก็จะเทสกำลังงานอีกทีนะครับ อันนี้ต่อข้างขวา ไม่จีไม่ฮัมนะครับ แล้วก็จะเทสกำลังงานแล้วก็ตั้งไฟ VU นะครับ โอเค ย้ายมาข้างซ้าย ถอดสเปคคอน เอา มา โอเค ดังปกติทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็จะเทสกำลังงานนะ เดี๋ยวเทสกำลังงาน IMF ครับ เทสกำลังงาน IMF 8 โอห์มครับ ตอนนี้ต่อข้างขวาอยู่นะครับ โอเค มาเร่งสัญญาณ พีคพอดีนะครับ พีคประมาณ 80 โวลต์นะครับ 80 โวลต์ สัญญาณสวยๆเลย สัญญาณคมกริบ มา ย้ายมา channel ซ้าย ย้ายมา channel ซ้ายมือ โอเค มาเร่งสัญญาณปึ๊บ อันนี้ตั้ง VU แล้วนะครับ ได้เท่ากันนะครับ ลุกขึ้นปกติทั้งสองข้างนะครับ โอเค สวยๆครับ ส่งงานครับ